และในวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Goobies และสไลม์ของเราในวันนี้นั่นก็คือฮุซี่วูซี่สไลม์ที่มาพร้อมกับความร้อนแรงในทุกย่างก้าวของเขานั้นจะมีไฟโผล่พรวดขึ้นมา ซึ่งจะทำ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งนะทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีเวลามีตัวเห็บหมาพวกนี้มันมาเดินเหยียบนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งตัวนี้ฮะอย่างที่เห็นไปฮะความสามารถของเขานะฮะชายผู้ร้อนแรงที่ วิ่งแล้วเกิดเพลิงไหม้ตามตูดเข้ามาเป็นไง และถามว่า มันดูมีประโยชน์ไหม ไม่ใช่ผมยังไม่เห็นประโยชน์จากตัวมันฉะนั้นสิ่งที่เราจะหยิบมานั่นก็คือถ้าหยิบไฟมาเนี่ยมันจะดูเป็นอะไรที่ทับซ้อนไปฉะนั้นเนี่ยเราควรจะหยิบการระเบิดมาน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกว่าก็เป็นได้ฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นครับในวันนี้พื้นไฟมาแล้วแล้วก็มีการระเบิดตามขึ้นมาและถ้าการระเบิดของเราเนี่ยมีการอัปเกรดไปขั้นสูงๆเนี่ยมันจะทิ้ง ระเบิดลาวา ก็จะเป็นพื้นไฟอีกขั้นหนึ่งอย่างนั้นเหรอดูน่าสนใจฉะนั้นเนี่ยเราจะหยิบเป็น Crush Ruby มาก่อนก็แล้วกันนะเพิ่มอัตราการ critical นะฮะเพราะว่าการ cri ในเกมนี้เนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆมันจะทำ damage ค่อนข้างแรงนะฮะก็ประมาณร้อยถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีและเดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามวิ่งตามเอา slash มาก่อนใช่ slash นั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่สามารถ combo กับ critical ได้ดีเช่นเดียวกันนะฮะอย่างหลายคนน่าจะเห็นไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่คลิปที่แล้วของเราเนี่ยเล่นตัวอะไรไปนะคุณผู้ชมฮะผมจำได้แค่ว่ามันกระโดดดึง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 นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรานั้นนี่จะเอาเป็น chain มาก็แล้วกันนะผมมองว่า chain เนี่ยดูมีประโยชน์กับตัวนี้เพราะว่าเจ้าตัวนี้นั้นเนี่ยมันชื่ออะไรนะฮูซี่วูดซี่ใช่ไหม มันมีการโจมตีแบบธรรมดาด้วยนะฮะนอกเหนือจากการที่จะวิ่งและเป็นพื้นไฟเนี่ยการโจมตีแบบธรรมดาของเขานั้นเนี่ยก็ดูสำคัญเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยการที่เราหยิบ chain มาเนี่ยหรือว่าเน้นการโจมตีแบบธรรมดาด้วยเนี่ยก็ดูจะเป็นประโยชน์ได้เหมือนกันนะว่าไงไหมเราจะหยิบ Wiggling Worm มาก็แล้วกันนะอันนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยให้เรานั้นสามารถกำจัดเจ้าพวกสลามได้ไวยิ่งขึ้นนะสลามเห็บหมาพวกนี้เดี๋ยวเก็บแม่เหล็กมาหน่อยก็แล้วกันนะถึงแม้ว่าจะดูไม่มีอะไรเลยเอา chain มาจริงๆเราควรจะหยิบ critical มาก่อน chain หรือเปล่าวะเนี่ยแต่ chain เนี่ยมันดูหายากกว่าฉะนั้นนี่ก็หยิบ chain มาก่อนก็แล้วกันแล้วดูฮะหนอนสีเหลืองๆ wiggle มัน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 ชื่อท่าอะไรนะ Wiggle Worm นะฮะมันก็จะเด้งออกมาจากตัวของศัตรูเมื่อเราฆ่ามันไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากและเดี๋ยวเราก็อัปเกรดมันไปเรื่อยๆนะฮะการที่เราเนี่ยอัปเกรดทีละอย่างเนี่ยมันก็ดูเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะทำ damage ได้รุนแรงมากๆมันจะทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะถ้าสมมติเราเนี่ยอัพกระจายกระจายไปเนี่ย damage มันก็จะเบาและถ้าสมมติในอนาคตของเราเนี่ยเจอเจ้าพวกเห็บหมาเยอะๆแบบนี้เนี่ยเราอาจจะโดนโจมตีเลย Essence of Secrets มาก็แล้วกันนะอันนี้เนี่ยเหมือนว่าเมื่อเราโจมตีไปเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็น อะไรมันตกลงมากระแทกศัตรูเนี่ยก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะแล้วมันดูเป็นของที่แบบหานี่เนี่ยเห็นไหมก้อนสีชมพูชมพูเมื่อกี้ที่มันร่วงลงมาน่ะนั่นแหละคือพลังของเขาละเอาล่ะเดินอุ้ยตรงนี้ทำไมมันมีของเยอะจังวะเนี่ยหยิบ Silly Sword มาหน่อยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะมีใบเลื่อยรอบตัวเราก็ดูเป็นอะไรที่น่าจะดีจริงๆมันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่เราวิ่งไงเพื่อเราวิ่งไปชนศัตรูนี่เจ้าใบเลื่อยพวกนี้มันอาจจะกำจัดเจ้าพวกสลามเห็บหมาพวกนี้ให้เราก็ดูเป็นอะไรที่เข้าท่าเหมือนกันนะจริงๆมันก็แบบ เออมันก็อืมมันก็ดีกว่าไม่มีนะเดี๋ยวเอา chain หรือว่าเอา อ่า explosive เอา explosive เอาเอาเอา explosive มาก็แล้วกันนะการที่เราเนี่ยเลือก explosive มาก่อนนะครับเพราะว่าผมมองว่า explosive นั้นเนี่ยมันสามารถช่วยเคลียร์เจ้าพวกเห็บหมาได้ไวกว่า chain นะเพราะว่า chain นั้นเนี่ยมันก็แค่ชิ่งเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันแต่ระเบิดนั้นเนี่ยมันจะแบบระเบิดกระจายรอบตัวไงมันดูมีประโยชน์กว่าฮะเอาแร่อันนี้มาบวก damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเช่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวดูฮะเริ่มมีแบบตัวอักษรสีแดงขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันมีการ critical ที่มากขึ้นถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากจะว่าไปตอนนี้ค่า cri ของเราเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยพวกค่า cri พวกนี้นะฮะเราสามารถไปอัปเกรดหลังจากจบเกมได้นะมันเหมือนเป็นการอัปเกรดถาวรของตัวสลามของเรานะทำให้สลามของเรานั้นเนี่ยมันเก่งขึ้นแต่ตอนนี้ครับเรามาหยิบการบวกอืมระยะของ เอ โอ อี ของเราดีกว่านะทำให้มันกว้างขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พื้นไฟของเราเนี่ยมันจะกว้างขึ้นหรือเปล่ามัน กว้างขึ้นเปล่าวะ ดูไม่ค่อยออกเว้ยอืมสายตาผมไม่ดี หรือว่ามันไม่กว้างขึ้นวะ หรือว่าเราอาจจะแค่ไม่ชินกับมันบวกอัตราการ cri หรือว่าเอาระเบิดมาดีว่าเอาระเบิดมาก่อนก็แล้วกันนะไอ้ cri พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นมาให้เรานะเพราะว่ามันดูเป็นของที่แบบหาไม่ยาก ใช่ป่าวะแต่บางทีมันก็ไม่ไม่โผล่มาเท่าไหร่นะแต่ก็ ก็หวังว่าในอนาคตมันจะโผล่มาให้เรานะแต่เราต้องวิ่งหลบให้ดีฮะคุณผู้ชมฮะและดูครับตอนนี้ครับเหมือนว่าจะมีพื้นไฟโผล่ขึ้นมานะตามหลังตูดเราเวลามีการระเบิดเกิดขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Exploring Fire Pool ของเราเนี่ยมันอัปเกรดมาจาก Exploring Blob ใช่ไหมเมื่อมันเกิดการระเบิดนะเนี่ยมันจะทิ้งพื้นไฟไว้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าดูเป็นการ combo ที่เข้ากันเข้ากันนะฮะกับพื้นไฟหลังจากการวิ่งของเราก็ดูทำให้เรานะเนี่ยมีพื้นไฟได้เยอะขึ้นใช่ไหมและเดี๋ยวเราเนี่ยหยิบ Soft Blob มาหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าเจ้าอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นสามารถยิงทะลุศัตรูได้ถึงแม้ว่าจะลด damage ลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามทีนะฮะแต่เราเนี่ยก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเราเนี่ยสนใจแค่ถ้าเรายิงทะลุไปได้เนี่ยโอกาสการระเบิดนั้นเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นหรือเปล่าวะ ใช่มันนับเป็นการ attack น่าจะเกี่ยวนะว่างั้นไหมก็เอามาอีกเลเวลหนึ่งเลยก็แล้วกันเอามานะฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิการระเบิดกองเนี่ยขอระเบิดที ไหนวะนี่ไงระเบิดแล้วเห็นไหมมีพื้นโผล่ขึ้นมาเป็นไงพื้นไฟนะฮะพื้นไฟนะแล้วจึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบซ้ายหลบขวาเอากรูมาไหมไม่เอาเอา slash มาดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ค่า cri ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส cri มากขึ้นใช่ไหมการ slash นั้นเนี่ยนะฮะมันจะส่งผลต่อเมื่อเราตี critical เท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะมันจะมีการ slash เกิดขึ้นมาแบบโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะใส่ศัตรูที่เราโจมตีไปนะและอันนี้เพิ่มระยะของ เอ โอ อี ของเรากันสักหน่อยดีกว่านะถึงแม้ว่า skill เอ โอ อี ของเราตอนนี้ยังน้อยอยู่นะแต่ก็มีระเบิดไงไอ้ระเบิดของเราเนี่ยนะเป็น skill เอ โอ อี นะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้จะหลบหลบหลบบอกเลยว่า ท่าวิ่งของเรานี่มันกวนโอ้ยเหมือนกันนะว่าไงไหมมันเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะเหมือนคนไม่มีแรงแล้วแบบลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็เดินเงี้ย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 แล้วก็วิ่งล่อมัน เฮ้ยเราฆ่ามันเร็วมากเลยนะเนี่ยมันเล่นไปนะสาธุขอของดีๆมาสักหน่อยสิคูณสองเรื่อย เฮ้ย ท้อเลยไม่อยากได้เลยอะแต่ในเมื่อเขาให้มานะฮะคุณผู้ชมฮะก็เอามาก่อนก็แล้วกันนะจะว่าไปพื้นไฟเรามันใหญ่ขึ้นป่าวะ นี่เราอัปเกรดมาแบบบวกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มันใหญ่ขึ้นไหม อืม ดูไม่ออกแฮะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะช่างหัวมันก็แล้วกันใหญ่ขึ้นไม่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเรามาสนใจเกี่ยวกับการโจมตีของเราดีกว่านะฮะผมมองว่าเราเนี่ยควรจะไปอัปเกรดการโจมตีและไอ้พื้นไฟเนี่ยคิดซะว่าเป็นของแถมก็แล้วกันนะอืมดูไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะเอายกเลิกไปแล้วเก็บเป็น อี เอ็กซ์ พี มาดีกว่านะเอาไว้เวลอัพครั้งต่อไปเนี่ยเราค่อยอัพสาธุของดีๆมาในเวลต่อไปก็แล้วกันนะป้าปื้ป้าระเบิดหายหมดนะฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะหยิบเป็น Spitter อืมใช่ Spitter ก็ดูน่าสนใจดีหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตเพราะว่าการ Spitter นะเนี่ยเมื่อเราโจมตีศัตรูไปนะมันจะมีโอกาสที่จะกระจายพลังออกจากตัวศัตรูของเรานะฮะเห็นปะเห็นปะมันจะมีอะไรเขียวๆโผล่มาเวลาศัตรูมันยืนอยู่ข้างกันเนี่ยมันก็จะอะปุกอะปุกอะปุกอะปิกนะฮะกระเด็นออกมาแล้วก็ตายไปนั่นเองนะฮะก็ถือว่า อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ในการเคลียร์ศัตรูให้รวดเร็ว หรอมั้งจะว่าไปเนี่ยมีคนบอกว่านะ Tree Hugger เนี่ยมันดีมากเลยครับคุณผู้ชมฮะแต่ปัญหาก็คือนะฮะ มันหายากมากๆเช่นเดียวกันนะผมก็ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสจะโอ้โหวิ่งมา เกือบวิ่งไปชนหน้ามาแล้วเนี่ยให้ตายสิเอาอันนี้มาดีกว่านะฮะ Exploring Volcanic Pool นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆหลังจากการอัปเกรดไปเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สามารถกำจัดเจ้าพวกเห็บหมาพวกนี้ได้อย่างรวดเร็วเขาบอกว่าการระเบิดของมันเนี่ยจะทิ้งสาม Volcanic Orb นะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ Volcanic Orb อ๋อ อ๋อผู้ชมสังเกตครับการระเบิดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีระเบิดตามมาอีกแบบบูบี้บูบี้นะฮะอีกประมาณสามครั้งนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากในการระเบิดซ้ำซ้อนกันไปเผื่อว่าพวกมันนั้นเนี่ยไม่ยอมตายในครั้งแรกมันก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่นะครับโผล่ขึ้นมาทำให้มันนั้นเนี่ยตายอย่างเขียดอยู่ในบ่อภูเขาไฟของเรายังไงล่ะและตามมาด้วยพื้นไฟของเราอีกด้วยนะเอาจริงนะตอนนี้เนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ทรงพลังพอเท่ากับตัวครั้งที่แล้วอะอันนี้เอา Wiggly Worm มาเพิ่มก็แล้วกันนะผมหวังว่าในอนาคตของเราเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยจากการสังเกตแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถกำจัดพวกมันได้อย่างรวดเร็วว่าไงไหมใช่ป่ะมันก็มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่มันก็ยังไม่ดีพอผมคิดว่าเราต้องเก่งมากกว่านี้คุณผู้ชมฮะใช่และดูดูกองนี้เช็คกองนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บระเบิดบึ้มหายโอเคเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง mini boss นะ Salvage Energy อันนี้เขาบอกว่าเมื่อเรานั้นทำการจบ combo ได้จะมีการระเบิดเกิดขึ้นรอบตัวเราทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก combo ของเราซึ่ง combo ของเรานั้นเนี่ย สังเกตตัวเลขตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อมีการโจมตีเนี่ยมันจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะเราโจมตีแบบต่อเนื่องเท่าไหร่นะตัวเลขมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะและเมื่อจบตัวเลขเมื่อไหร่แล้วก็นะจะมีการระเบิดรอบตัวของเราเห็นสีชมพูเมื่อกี้ไหมนั่นแหละครับคือการระเบิดของพลังอันนี้นั่นเองนะซึ่งถามว่ามันดูมีประโยชน์ไหมมันก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้อะนะแต่ ถ้ามี combo เยอะกว่านี้หรือว่าเราอาจจะต้องตี รัวมากกว่านี้ใช่ผมคิดว่าเราเนี่ยจะต้องตีรัวมากกว่านี้ฮะถ้าเราเนี่ยมีการตีรัวมากกว่านี้เนี่ยการระเบิดของเราเนี่ยมันก็อาจจะรุนแรงมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เลือดของเราเนี่ยลดไปเยอะแล้วนะหลังจากที่เราเนี่ยมัวแต่วิ่งมั่วซั่วตัวเหลงนะแล้วตอนนี้เอ้ยก้อนอะไรวะก้อนพลังอย่างนั้นเหรอหนึ่งคูณห้า damage เปอร์เซ็นต์โอ้ ท้อเลยว่ะ ไม่เคยท้อใจขนาดนี้มาก่อน ได้อะไรไม่ได้ได้คูณหนึ่งคูณหนึ่งเท่านั้นโอ้โหทำไมคนมันดวงไม่ดีขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเป็นเอ่อเพิ่ม เอ โอ อี ไปอีกก็แล้วกันนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคุณผู้ชมฮะสังเกตว่าตอนนี้พื้นไฟของเราเนี่ยมันกว้างยิ่งขึ้นใช่แต่ปัญหาก็คือ ไอ้ที่เราวิ่งเนี่ยมันไม่ได้กว้างขึ้นเลยเฮ้ยซิกลิสอันนี้ถ้าอัปเกรดไปเนี่ยมันจะเป็นสีทองเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะแต่ในเมื่อเรามีอยู่แล้วเรามาอัพ critical ของเรากันดีกว่านะว่ากันไหมผมว่าค่า critical นั้นเนี่ยมันสำคัญกับเรามากนะเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถกำจัดเจ้าพวกเห็บหมาพวกนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะถึงแม้ว่าเราจะมีพลังไปเนี่ยแต่ถ้าสมมติจะ damage มันไม่ ไม่แรงเพียงพอเนี่ยมันไม่ cri เนี่ย มันก็จะกำจัดพวกมันไม่ได้ยังไงฮะจริงไหมแต่จะว่าไปเนี่ยตอนนี้เลือดของเราเนี่ยมันน้อยเก็บเบิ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 บเสียงอะไรอะ แม็กมัสอย่างนั้นเหรอ แกคือแม็กมัสสินะ โอ้แม็กมัสเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาในเมื่อเขาให้ซิกลิสมาโอเคเราเก็บซิกลิสขั้นสองมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปตามหาแม็กมัสกันดีกว่าเออ เมื่อกี้มันยิงมาใส่เราวะน่ะอู้ เฮ้ยเมื่อกี้ ผู้ชมเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม การระเบิด combo ของเราอ่ะมันกว้างมากเลยนะเว้ยโอ้แสดงว่าถ้าสมมติเราเก็บแบบ combo มาเยอะๆถ้า combo เราเยอะมันก็จะระเบิดกว้างขึ้นและไกลและแรงทรงพลังใช่ไหม เป็นอย่างนั้นสินะโอเคขอคูณสอง สิบห้าคูณสอง สิบห้าระยะของ เอ โอ อี อย่างนั้นเหรอมันก็กว้างขึ้นมันก็มันก็โอเคละมั้งแล้วเดี๋ยวเอากูไปอีกนะฮะทำไมทำไมเราเล่นเน้นเป็นที่ เอ โอ อี damage อีกแล้ววะเนี่ยก็ทำไงได้ล่ะในเมื่อ เอ โอ อี damage มันทรงพลังขนาดนั้นน่ะจริงไหมเพราะว่าเราเนี่ยยิ่งมีการโจมตีวงกว้างมากเท่าไหร่นะฮะเราก็สามารถกำจัดเจ้าพวกเห็บหมาได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นในการที่เรานั้นเลือกหยิบมายังไงล่ะเห็นไหมเห็นนี่ไหมอืม มันช่างทรงพลังผมเนี่ยจะสะสมพวกมันให้เยอะๆฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะ เก็บ combo เก็บ combo สัก พันสองพันสามโอ้จบมาแล้วมันมาแล้วนี่ไงมา combo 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 สี่สองร้อย ระเบิด ได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอวะเนี่ยฮะการ combo ระเบิดของเราเนี่ยฮะการเก็บ combo ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้วะเนี่ยไอ้พวกเห็บหมาพวกนี้ช่วยโผล่กันมาเยอะๆหน่อยได้ไหมขอสักร้อยล้านตัวจะทำ combo สักล้านน่ะหนึ่งได้ไหมหยิบ Spirit of Mamsa มาก็แล้วกันนะทำ Frenzy Mode ของเรานะก็น่าจะทำให้ตีไวขึ้นวิ่งไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้เห็นผลงานมันเท่าไหร่นะก็ไม่รู้ว่าประโยชน์จริงๆของมันนั้นเนี่ยมีหรือเปล่านะแต่หวังว่ามัน มันจะมีประโยชน์กับเราอะนะก็นี่มาดิตีเอ้ยหลบหลบก้อนแดงๆเอ้ยเฮ้ยเอ้ย บางทีมันก็ดูสวยดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะไอ combo ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นไฟจากการวิ่งของเราพื้นไฟจาก volcanic เอ่ออะไรวะ Volcano Pool Exploding เออใช่ไอการระเบิดของเราเนี่ยแหละบอกเลยว่านี่คือ combo เท้าไฟยังไงล่ะเมื่อกี้ได้ Soul of Mamsa มาแล้วนะเอาเป็น Soul of Amem มาด้วยก็แล้วกันนะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะทำการโจมตีเป็นลูกไฟนะเป็นวิญญาณของอแมมออกไปนะแล้วก็ทะลุทะลวงไปทำการระเบิดใส่ศัตรูด้วยอุ๊ยเมื่อกี้ combo เท่าไหร่วะนะทำไมระเบิดมันวงกว้างขนาดนั้นวะน่ะน่าจะเป็น combo ที่มากมายมหาศาลเอาเรื่องอยู่ฮะคุณผู้ชมฮะไม่งั้นเนี่ยมันไม่วงกว้างขนาดนั้นหรอกจริงไหมหยิบ Implode มาก็แล้วกันนะฮะเจ้า Implode นั้นเนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะทำการระเบิดแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะทำ damage ไปเจ็ดนะก็ถือว่าอืม อาจจะมีประโยชน์ก็ได้เมื่อทำให้ศัตรูนั้นเนี่ยติด stun เนี่ยมันก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ก็ ก็ไม่รู้ว่าจำเป็นกับเราหรือเปล่านะแต่ในเมื่อเขาให้มาก็ลองหยิบมาก็ได้นะก็ไม่รู้จะหยิบอะไรแล้วอะ อย่าวิ่งตามมาถ้าวิ่งตามมาจะโดนไฟเผานะเว้ยจะบอกให้ วิ่งโอ้ยวิ่งชนมันเฉยเลยไอ้ตายสิเออจะหลบซ้ายหลบขวาเป็นไงเราเจอพื้นไฟเป็นไงเจอพื้นไฟแล้วเสียงอะไรเนี่ยมีอะไรแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะอุ้ยไอ้ตัวนี้ ทำเป็นวิ่งไวอ่ะดิวิ่งตามดิคุณผู้ชมฮะดูครับวิ่งตามมาดิเอาวิ่งตาม ใครว่าพื้นไฟไม่มีประโยชน์วะฮะใครพูดว่าพื้นไฟไม่มีประโยชน์ถอนคำพูดนับบัดนี้นะฮะตอนนี้เราได้ Black Hole มาเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่เอ่อ Explode ของเราเนี่ยทำการอัพอีกสามขั้นนะก็ดูมีประโยชน์มากๆนะก็ อืม มันเป็นพื้นดำเหรอ พื้นดำกับพื้นส้มมันก็ดูสวยงามดีเหมือนกันเอา chain มาก็แล้วกันนะลิงก์ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็มีโอกาสกระเด้งดึงดังกระเด้งดึงดังไปนะฮะกระสุนของเราเนี่ยก็จะชิงบ้งเบ้งเอาใครโจมตีเราวะ ใครโจมตีเราเฮ้ยบังอาจมากเลยนะเฮ้ย เก็บเพิ่มเลือดก่อนก็แล้วกันผมพอจะรู้แล้วว่านักวิ่งเท้าไฟของเราเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงฮะคุณผู้ชมฮะมีประโยชน์ในการต่อสู้กับพวก mini boss เว้ยใช่ป่ะเวลาเราเนี่ยวิ่งหนีแล้วมันเดินตามอ่ะแล้วมันเดินเหยียบพื้นไฟเนี่ยมันก็จะไหม้ไงแล้วมันเลือดมันลดแบบรัวๆเร็วๆไงเออมันดูทรงพลังเหมือนกันนะเว้ยทำไปเล่นไปถึงแม้ว่าจะดู damage เนี่ยมันค่อนข้างเบานะคุณผู้ชมฮะแต่ถ้ามัน crit เนี่ยหรือว่ามันอยู่นานๆเนี่ยมัน วิ่งทับไฟนานๆเนี่ยมันจะร้อนไงพอมันร้อนเนี่ย damage มันทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเอาคลาสรูบี้มาอีกก็แล้วกันนะตอนนี้เอ่อการ crit ของเราเนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่า สองเท่ากว่าๆนะ สองจุดสี่ เท่าโดยประมาณนะก็ก็ถือว่าโอเคฮะเฮ้ยมาเยอะขนาดนี้มาเยอะขนาดโอ้ยแล้วบอสเกิดทับตัวเราเฉยเลยคุณผู้ชมโอ้โหเลือดหายเลือดเลยอืมมาจะปะทุบหน้าเราดิ เดินวนมันเลย เดินวนมันเลยฮะคุณผู้ชมฮะเราจะเอาพื้นไฟเนี่ยล้อมมันเอาให้มันโดนไฟไหม้ไงใช่มันจะโดนไฟเผารัวๆไงเออโดนไฟเดือดเลือดเราน้อยเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปเราจะประมาทไม่ได้นะแบบนี้เนี่ยฮะหลบให้ดีครับหลบให้ดีฮะคุณผู้ชมฮะหลบให้ดีระวังตัวระเบิดด้วยนะเก็บบวกมา เอ็กซ์ พี ของเราเวลยังไม่อัพไม่เป็นไรตีพวกนี้ไปก่อนเดี๋ยวบอสตายเนี่ยมันต้องให้ของดีๆเรามาอย่างแน่นอนหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นขอของดีๆมา ยิงทะลุทะลวงคูณสองอ่ะก็ ก็ดีกว่าไม่มีนะ ดาหน้ากันเข้ามาเลย ข้าจะไม่ขยับจากพื้นที่แห่งนี้แม้แต่ก้าวเดียวถึงแม้ว่าการขยับของข้านั้นจะทำให้ข้ามีพื้นไฟแต่ข้าไม่ต้องการมันเพราะมันไม่ทรงพลังเพียงพอซะที่ไหนกันเล่ามันแรงจะตายพวกแกเนี่ยอย่าดูถูกเท้าไฟนะเว้ยไป เดินวนเดินหลบให้ดีเลือดน้อยเหลือเกินดีไม่ดีจบไวนะเนี่ยสิบหกนาทีเองให้ตายซิครั้งที่แล้วเนี่ยทำไปตั้งกี่นาทีวะคุณผู้ชมฮะสามสิบกว่าใช่ไหม แต่ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมฮะเราจะพยายามให้สุดความสามารถถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะไม่เก่งเท่าตัวที่แล้วก็ตามอะนะก็อืมก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปได้ถึงเท่าไหน เดินหลบอุ้ยมันตัวใหญ่อะตัวใหญ่แล้วมันถึกไงพอมันถึกแล้วมันก็ตายยากไงแต่ไม่ต้องห่วงฮะพลังของเราเนี่ยมันมีไว้เพื่อกำจัดพวกเห็บหมาพวกนี้อยู่แล้วเราก็แค่เดินเฉียวๆมันแล้วก็ขอทะลุอีกนิดนึงเลือดเหลือหนึ่งจุดว่าจะตายอะไรมันยิงมาขนาดนี้วะเนี่ย ทำไปเล่นผมว่าเราต้องตั้งใจนิดนึงว่ะ ไม่งั้นผมว่าผมตายแน่ๆเลยแล้วหลบยังไงดีวะเนี่ยโอ้ฆ่ามันไม่ลงอ่ะฆ่ามันไม่ตายอะดูดีนี่ขนาดเรามีค่า critical ที่แบบ เกินครึ่งหนึ่งแล้วนะเว้ยเก็บแม่เหล็กก่อน เงียบ Soul of a Man มาแล้วก็วิ่งหนีออกมาตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งมันมารัวๆเลยเว้ยเฮ้ยอยู่นิ่งไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้เราอยู่นิ่งไม่ได้นะเพราะว่ามันมีแบบไอตัวแมงมุมไงเออสไลม์แมงมุมเนี่ยมันพร้อมใจที่จะโจมตีใส่เราถ้าเรายืนอยู่เฉยๆนะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละเออตายไปซะข้าละเหนื่อยเหลือเกินข้าละเหนื่อยเหลือเกินเอ้ยโอ้โหโอ้โห combo ออกแล้ว combo มันออกแล้วมาดิขอระเบิดหน่อยขอระเบิดนั่นแหละเออหายไปซะหายไปซะหายไปซะแล้วขอเดินเข้าไปมีเพิ่มเลือดไหมขอ drop อะไรที่มันเพิ่มเลือดให้หน่อยได้ไหม ไม่ดูท่ามันจะไม่ให้ว่ะคุณผู้ชมฮะดูท่าเขาไม่ยอมให้เราแต่ไอตัววิ่งไอ้ แกคิดจะวิ่งตามข้าอย่างนั้นหรือไง แกวิ่งตามมันมันเจ็บนะเว้ยมันมีพื้นไฟนะบอกก่อนนี่คือเตือนแล้วนะเอ้ยอย่าตามมา นี่เนี่ยนี่แหละนี่วางกับดักครับมันคือการวิ่งวางกับดักไงวิ่งวางกับดักไอ้แมงมุมพวกนี้เราต้องกำจัดมันต้องกำจัดมันอย่างเร่งด่วนเลยนี่ดูมันอันตรายครับเรายืนเผลอๆนี่มีไปหวันแน่นอนฉะนั้นเดินลงมาเดินลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเรียบร้อยไปไปพวกแกใส่เกราะหนักแล้วคิดว่ายังไงฮะมันจะไม่โดนไฟเผาหรือยังไง ไปเรียบร้อยล่วงไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหล่วงมาตกใจหมดของเรานี่เองโอเคโอเคต้องระวังให้ดีครับระวังให้ดีครับระวังให้ดีไม่ชิบเป่งแล้วอ้าทางตันทางตันไปไงดีวะไปอืมเอ๊บเอ๊บอย่าอย่าเขาบอกว่าอย่าให้ล้อมอย่าให้โดนล้อมใช่ไหมอย่าให้โดนล้อมเราต้องวิ่งฝ่าไปฮะฝ่าไปอย่าให้โดนล้อมครับขนาดเราตีติดพีนั้น damage มันเบามากเลยเว้ย ทำแรงกว่านี้ได้ป่าวะ หรือว่าเราควรจะหยิบพวกไฟพวกอะไรมาวะแบบ combo เดิมครั้งนี้แล้วแต่โหวิ่งเร็วใส่เกาะวิ่งเร็วใส่เกาะเอาวิ่งตามมาวิ่งตามไฟมาแล้วกันนะมามาวิ่งเฮ้ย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 ไม่ได้กินพี่หรอกดูครับมันวิ่งตามไฟมาแล้วก็ระเบิดหายไปเลยตามมาเลยนะพวกแกนะฮะตามมาเลยตามมาเอาละเดินตามไฟเข้ามาเดินตามมาเฮ้ยจริงๆไฟมันก็ดูทรงพลังดีเหมือนกันนะเวลาเราเจอศัตรูวิ่งไล่แบบนี้เนี่ย ใช่ป่ะ เออว่ะ มันก็ไม่ไม่แย่นะไม่แย่นะแต่แค่มันฆ่าศัตรูได้ช้าเกินไปแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเราแบบพิ้วไหวไงเนี่ยพิ้วพิ้วพิ้วสักหน่อยแล้วเราก็จะแบบมันก็จะเก่งโอ้โหอะไรวะเนี่ย Crack Ruby เขาบอกว่า Crack Ruby นั้นเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นเนี่ยมีโอกาสติด bleed นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นการเลือดไหลนะการเลือดไหลนั้นเนี่ยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็โอ้โห นี่เหรอ นี่คือการ Crack Ruby อย่างนั้นเหรออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะน่าใช่แหละเพราะว่าสังเกตว่าเลือดมันลดลงแล้ว แบ็กมัดอีกแล้วว่ะ ไอ้แบ็กมัดเนี่ยอันตรายอะเพราะว่ามันโจมตีแบบยิงออกมาเว้ยพอมันยิงออกมาแล้วเนี่ยมันมันแบบอันตรายมากแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังทิ้งร่องรอยของอารยธรรมไว้นะถ้าสมมติเราวิ่งไปชนเนี่ยเราเนี่ยไอ้ก้อนแดงๆเนี่ย วิ่งไปชนเสียเลือดนะเว้ยจะบอกให้เออวิ่งโมซูไม่ได้นะหลบไม่ดีครับหลบไม่ดีเราจะวิ่งเข้าไปโจมตีมันยังไงดีวะเนี่ยอืม เดินหลบอยู่รอบนอกไปก่อนแล้วกำจัดพวกลูกกระจอกของพวกมันให้หมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกัดกะอ้าวเอ้ย เว้ย เอ้ยมันยิงเลเซอร์อ่ะ ไอ้แมงมุมพวกนี้ก็น่ารำคาญเหลือเกินเอาละมันถึงเวลาละ พวกมันไปหมดละถึงเวลากำจัดบอลละมาโจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไป นั่นแหละโจมตีมันเข้าไป นี่ไงมันทิ้งลูกแดงๆไว้อันตรายมากๆฉะนั้นเราต้องโจมตีให้ห่างอย่าเดินเข้าไปโดนแล้ว มันยิงไปทางไหนของมันวะนะ ก็ดีแบบนี้ก็ดีฮะคุณผู้ชมฮะเราก็น่าจะสามารถเอาตัวรอดได้ดีหลังจากที่โจมตีจากด้านหลังของมันแล้วมันเริ่มหันมาแล้ววะ เหมือนมันรู้ทันมันรู้ทันเราอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกนะก็โจมตีจากข้างหลังต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็โจมตีไปไม่จำเป็นต้องมีพื้นไฟแต่อย่างใดหรือว่ามีไว้มันก็อาจจะดีก็ได้เดินมาตลบหลังมันเฮ้ยดูมันง่ายเหมือนกันนะตัวนี้เนี่ย ข้าจะยืนอยู่ข้างหลังแกแกไม่มีทางรู้หรอกว่าข้านั้นกำลังโจมตีแกอยู่ใช่ข้ากำลังโจมตีจากด้านหลังแก โจมตีจากด้านหลังแกแล้วเอ้ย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 อันตรายว่ะอันตรายว่ะ ลูกกระจอกมันน่ารำคาญมากเลยคุณผู้ชมฮะและดูครับไอ้ตัวนี้มันเลือกสมรภูมิได้ดีมากนะคือมันมาอยู่ในพื้นที่แคบๆแบบนี้เนี่ยทำให้โอกาสที่เราเนี่ยจะวิ่งแบบหลบเนี่ยน้อยลงใช่และถ้าศัตรูนั้นเนี่ยมันทำการล้อมเราเมื่อไหร่แล้วก็นะผมบอกเลยว่าหายนะเกิดขึ้นแน่ๆฉะนั้นเนี่ย ผมหวังว่าเราจะฆ่ามันได้ในเร็วๆนี้ก่อนที่เราจะโดนล้อมหน้าล้อมหลังใช่ฆ่ามันสักทีตายสักทีเถอะขอร้องละเรียบร้อย เลือดเกือบหมดให้ตายสิเอาละของดีสามคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็บวกมาเป็นหกสิบใช่ไหมก็ น่าจะโจมตีแรงขึ้นนิดนึงนะโอเคย้ายเกาะกันดีกว่าเอาละมา มาเกาะนี้เกาะแห่งหายนะ ที่ไม่ค่อยมีใครรอดไปได้นะจริงไหม อึ๊บเดินครับเดินครับเราจะเอาไฟรอบโอ้โหโอ้โหอะไรมันระเบิดบึ้มปั๊บบึ้มปั๊บมาละ ช่างทรงพลังยิ่งนักใช่ทรงพลังเหลือเกินแต่เลือดมีอยู่ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะนี่ถ้าพลาดไหมเนี่ย นิดเดียวแล้วก็นะ เดินเหลือ ศูนย์จุดแปด แล้วเมื่อกี้ผมว่าผมเดินหลบมันดีมากเลยนะว่าเดินกะว่าไม่โดนนะเนี่ยฮะต้องระวังตัวระเบิดให้ดีเมื่อกี้เราโดนตัวอะไรวะ ชิปเป่งละทางแคบเราเดินเลาะตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ชิปเป่งละชิปเป่งละออกไป โอ้ยออกไปขอทางออกไปก่อนขอทางออกไปก่อนอีเราก็อยากรู้อยากเห็นซะด้วยเข้ามาตรงนี้ออกไปได้ไหมวะเนี่ย กำจัดออกไปเอ้ยก็ไม่แย่ไม่แย่ออกได้ครับออกได้ออกได้ระวังพื้นระเบิดระวัง เมื่อกี้เหมือนได้เอ้ยศูนย์จุดเจ็ดแล้ว ยังไงดีวะเนี่ยอ่ะ คือน้ำลายดังเอื้อกไอ้ตันทางตัน โอ้โหอ่ะอาจจะอืมเหลือ ศูนย์จุดสอง ไม่นะไม่ ที่เป่งละ เอ้ยเอ้ยเลือด วิ่งฝ่าไปเก็บเลือดไม่ได้ ให้ตายเซ่คุณผู้ชมฮะเอาจริงๆนะตัวนี้แบบไม่เก่งอ่ะไม่เก่งเลยอ่ะหรือว่าแบบผมเล่นไม่เก่งเองวะคือ damage เนี่ยทำไปหนึ่งล้านกว่านะแต่สกอร์อยู่ที่ สามแสนกว่าเท่านั้นเองนะเทียบกับตัวที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้เอาเป็นว่านะใน part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเหมือนว่าจะเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม แล้วก็เหมือนว่าจะเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยที่อยากดูต่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะไปจ้า